ฟังแล้วทุกคนนี่คือภารกิจสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราระเบิดลูกนี้ต้องไม่ระเบิด
คือหัวหน้าครับระเบิดเราอยู่ตรงไหนล่ะฮะ
อันนี้มีระเบิดด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีในบทเน้นนอกบท
ตามผมมา
ระเบิดมันเขียนว่า Made in China นะครับไว้ใจได้เหรอครับ
จากประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมกู้ระเบิดมาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะกู้ยากมากเลยครับ
กู้ยากเพราะว่าไม่มีระเบิด
เราไม่มีเครื่องมืออะไรเลยฮะเรามาตัวเปล่า ผมได้รับสายมาจาก <chuckles> ร้านโดนัทเนี่ยแล้วผมรีบบึ่งมาเลย
เดี๋ยวคำถามคือมันถึง dialogue ไหนเนี่ยผมมองไม่ทันว่ะ
ผมไม่ได้พูดตามไดล็อกเลย
เอาเหรอผมก็มองหาก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์สุฮ
แล้วก็
สู่โตโยต้า
อนด้าโตโยต้าวีโก้ไม่ต้องพูดมากไปเตรียมอุปกรณ์มาเฮ้ยแต่เราห้ามยิงปืนนะเพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดระเบิดนะเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก
อัน
ปีอุปกรณ์มา
อ๋อครับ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 
อันนี้ฮะ
สรุปใครเป็นหัวหน้าผม
หัวหน้าครับแต่ว่าระเบิดมันมีอยู่5สายนะครับ
ก็เปิดคู่มือดูสิ
ผมลืมพกคู่มือมาครับหัวหน้า
ถึงไหนนะ
เอาคุณไม่เล่นต่อเลยเหรอ
คุณไม่จะต่อผม
อ่ะ ขอโทษหนังสือโป๊ะอ่ะนี่หนังสือคู่มือระเบิดอ่ะนี่หนังสือคู่มือระเบิด อ่ะนี่หนังสือคู่มือระเบิดอ่ะนี่คู่หนังสือคู่มือระเบิดอ่ะนี่หนังสือคู่มือระเบิดอ่ะอ้าวดึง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 
เฮ้ยใครเอากล้วยมาใส่ระเบิดเนี่ย
เฮ้ยอย่ายุ่งกับระเบิด
เฮ้ยทำไมระเบิดมันนับเร็วขึ้นเนี่ย
ทำยังไงครับหัวหน้าทำยังไงดี
เฮ้ยอย่าตื่นตระหนกไปน้องอย่าตื่นตระหนกไป
เราควรจะตัดสายสีไหนดีครับหัวหน้า
สีฟ้า นี่ไม่ควรตัด
เราควรตัดสายสีไหนดีครับหัวหน้า
สีเขียว
โอเคครับสีแดง
เฮ้ยคุณทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ยที่ไหนวะแล้วระเบิดเราอ่ะใครเรามาวะเนี่ย ไร้สาระวะกลับดีกว่า
ไปกลับกัน